สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ข่าวนี้ ไม่เล่าไม่ได้ฮะ โอ้โหดูแล้ว สุดๆเลยฮะ ประเทศกูมี ประเทศกูอ่ะ มีคนที่ใหญ่เข้าประเทศนะคนที่กลางเข้าประเทศนะ อืม เมื่อวานดูเขา มีการไปทำแผนไอ้ไอ้ฆาตกรนะไอ้ชื่ออาร์ม ที่มันไปไล่ยิงคนน่ะ ไล่ยิงผู้ชายคนหนึ่งตายที่เพชรบุรีนะ ตาย ขับรถไล่อะไล่ตอนแรกขับรถชนก่อนนะครับ ชนเขาล้มปุ๊บ แล้วก็เขาก็หนีเขาก็ขับหนีนะตอนไอ้ไอ้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็ไปส่งลูกที่โรงเรียนมานะครับ เมียก็ท้องแก่นะใกล้คลอดแล้วนะเมียอืม กำลังมีลูกที่น่ารักแล้วก็เมียท้องแก่ ไอ้คนนี้ก็แค้นฝังฝังหุ่นก็ ที่ดูดูข่าวมา มันบาดหมางกันมานานเป็นสิบสิบปีนะสมัยก่อนมันจีบสาวคนคนเดียวกันแล้วก็ ต่างคนต่างมีครอบครัวไปไอ้บ้านี่ก็ยังแค้นฝังหุ่นอยู่ แล้วเป็นคน มีอิทธิพลอ่ะง่ายอยู่ในนั่นน่ะแบบขาใหญ่เอออาร์มเขาเรียกว่าอาร์มหัวฉายาเขาอะไรวะ อาร์ม อาร์มหัวหัวสะพานใช่ไหมเออ อาร์มหัวสะพานฉายาเขาแล้วก็มีพี่เป็นตำรวจพี่สาวเป็นตำรวจ วันนั้นตำรวจก็พาเขามันหนีนะตอนแรกมันหนี มันหนีก่อนแล้วก็ ขับมีขับมีรถหรูมารับมีคนมารับคือวางแผนอย่างดีเลยครับ งานนี้เอาง่ายว่าคุณกันเขาได้ได้หลักฐานมาหมดแล้วก็ต้องขอบคุณคุณกันเห็นไหมผมบอกแล้ว งานนี้ครับประเทศกูมีครับถ้ามีคุณกันแม่งก็โอ้โห งานนี้ก็ รู้สึกว่าท่าน ท่านผบตรก็กำชับมา คดีนี้กำชับมาแล้วก็ให้ท่านโฆษกตำรวจก็ลงมาดูนะฮะลงมารับเรื่อง กับคุณกันแล้วก็ เมียของผู้ตายนะฮะมาร้องเรียนว่า ไอ้ไอ้พี่สาวเขาแม่งกลางมาก ข่มขู่นักข่าวด้วยเอ้ยมึงมาทำข่าวมึงมีบัตรนักข่าวไหมไหนดูดิมึงอย่าเสนอข่าวนะเสียหายข่มขู่กลางแม่งมีคลิปมีอะไรเพียบ ตอน ตำรวจพาไอ้ฆาตกรไปทำทำแผนมันก็ตะโกนเลยเฮ้ยมึงยืนเฉยๆมึงห้ามชี้จุดห้ามทำหาอะไรทั้งสิ้นแบบตะโกนโบกเวกแบบไม่เกรงใจใครเลยในแผ่นดินนี้ไม่เกรงใจใครใหญ่ไหม เออมันใหญ่นะ เออมันเป็นตำรวจร้อยตำรวจตรีอืมทำงานอยู่ที่โรงเรียนในร้อยโหใหญ่มากกลางแบบแล้วตามมาอีกมาข่มขู่นักข่าวอีก เออรู้สึกว่าน้องนักข่าวอมรินทร์ทีวีนะไปแจ้งความแล้วโดนข่มขู่คุกคาม แล้วก็ตำรวจ เขาก็เรียกมาเรียกมา มันก็บีบน้ำตาร้องห่มร้องไห้เอ้ยผิดไปแล้วขอโทษ ไหว้สวย แล้วตอนมึงทำอ่ะ กลางครับประเทศครับแล้วงานนี้นะบอกให้ เห็นคุณกันเขาบอกว่า โทรไปเคลียร์กับเทวดาแล้วเทวดาในพื้นที่ เทวดาใน ในที่นี้ก็หมายถึงผู้มีอิทธิพลน่ะที่คุ้มกะลาหัวไอ้นี่อยู่ไอ้ฆาตกรอยู่ อ่า เทวดาในพื้นที่บอกเออผมไม่ยุ่งครับงานนี้ผมไม่ยุ่ง ก็ก็หวังว่าจะไม่ยุ่งนะคดีนี้อืมเพราะว่าตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวแล้วเพราะมันกลางมากมันยิงเขาแบบยิงรัวเลยแบบเอาให้ตายเนี่ย แล้วไอ้บ้านี่มันข่มขู่มาตลอดนะเห็นที่ไหนไม่ได้เห็นที่ไหนแม่งจะกระทืบข่มขู่ ไอ้คนตายก็คนหน้าตาดีก็ เขาก็สันนิษฐานว่าเป็นเรื่อง อิจฉาตาร้อน เรื่องชู้สาวอะไรมันทั้งที่เขาก็ มีครอบครัวแล้วเขาเขาเขารูปหล่อนี่ผิดตรงไหนวะ คนรูปหล่อผิดนะอืมมึงจะมาอะไรกันนักกันหนาเขาก็มีลูกมีเมียแล้วลูกกำลังน่ารักเมียกำลังจะคลอดมึงก็ตามฆ่าเขาจังงั้นเพราะเขารูปหล่อ โอ้โหแม่งชั่วจริงเลย แล้วก็ตอนนี้นะ คดีนี้ไม่ธรรมดาฮะไม่ธรรมดาจริงเพราะว่ามันมันเกี่ยวผู้มีอิทธิพลด้วยในพื้นที่นะแล้วตอนนี้คุณกันเขาก็ มีคนให้หลักฐานมาเพียบเลยก็มอบให้ตำรวจแล้วว่าใครบ้าง ที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ สนับสนุนผู้ต้องหาพาผู้ต้องหาหลบหนีนู่นนี่นั่นบะนี่ถ้าตำรวจไม่กดดันนะ มันไม่ออกมามอบตัวน่ะเออนี่ตำรวจกดดันนู่นนี่นั่นมันก็เลยออกมามอบตัวเนี่ยมันไม่ธรรมดาคดีนี้ฮะ ก็ดูไว้แล้วกันนะใครจะคุ้มหัวมึงอะนะ ตอนนี้ก็ มันบอกว่า จะให้การในชั้นศาลเท่านั้น ผมวิเคราะห์นะ ยังไงมึงก็ไม่รอดอ่ะมึงจำนนต่อหลักฐานนะมึงไปฆ่าเขาตามฆ่าเขาขนาดนี้มันเขาเรียกว่า อ่า วางแผนฆ่าเจตนาฆ่า นะครับ เจตนาฆ่าเลยนะเจตนาฆ่าคนตายนี่มีโทษถึงประหารชีวิตนะครับ คือวางแผนอย่างดีเจตนาฆ่าคือวางแผนมาฆ่า ครับ โทษหนักถึงประหารชีวิตครับงานนี้ก็รอดูแล้วกันนะผมก็อยากให้ เนี่ยกฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์บ้างเพราะคนมีอิทธิพลคนที่มีรวยนะแม่งก็ไม่ติดคุกอ่ะเงินมาผ้าหลุดน่ะไม่ได้ว่าหรอกอืม คดีอย่างนี้เดี๋ยวก็ทำให้เบาได้ประมาณนี้มีตังไงอืมทำให้สำนวนมันอ่อนทำให้นู่นนี่นั่นได้มันทำได้หมดนะประเทศกูมีฮะ ก็เล่าให้ฟังแล้วกันนะอืม ก็รอดูตอนต่อไปเพราะว่าตอนนี้ก็ ตำรวจก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานนู่นนี่นั่นกล้องวงจรปิดแล้วก็ พยานบุคคลนะครับการหลบหนียังไงนู่นนี่นั่นนะก็รอดูแล้วกันครับเก็บมาเล่าครับ ประเทศนี้ต้องมีกันจอมพลัง แล้วก็ต้องมีสายไหมต้องรอด <laughs> ถึงจะรอด ประเทศกูมีก็เบาๆครับไม่มีอะไรมากมายครับตอนนี้ก็ตามข่าวน้องพรแล้วกัน ผมเกลียดน้องพรนะโคตรเกลียดเลย ตอนนี้ก็ โผล่มาแล้วฮะ โผล่มาแล้วน่าจะประมาณเจ็ดคนครับ กิ๊กของนางน่ะเจ็ดคน นะครับที่ตรวจสอบได้นะที่ที่ไม่รู้อีกมีอีกนะตอนนี้ก็รู้สึกว่าย้ายบ้านหนีละ ย้ายบ้านหนีเพราะว่าน่าจะอับอายขายหน้า ตอนแรกไม่มีคนรู้นะ ในหมู่บ้านไม่มีคนรู้เลยว่านางเป็นคนอย่างนี้นะเอาผู้ชายมานอนที่บ้านตัวเองอ่ะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าทั้งไอ้กิจทั้งไอ้เอกทั้ง โอ้หลายคนแล้วมานอนเตียงเดียวกันนะกับผัวนะคิดดูดิ โอ้ผมสงสารน้องใหม่ยิ่งหายเลยว่ะโคตรสงสารเลย ก็ขอให้น้องสู่สุคติครับชาติหน้าให้เจอคนดีๆแล้วกันนะ อย่าเจอคนที่เหี้ยอย่างนี้แล้วกัน โอเคครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับมโนกนักเล่าข่าวครับ สวัสดีครับ ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน <laughs> สวัสดีครับ บุญรักษาครับ